สี่หลายความพี่น้อง
เออเห็นดอกไงพี่น้อง ดอกไงครับพี่น้อง เอ้ย
บ่จิ้มก็ได้มันดอก
ดอกไงครับพี่น้องเอ้ย ดึงเอากันนะ ดึงก็บ่ขึ้น
เอาก็มีจิ้มตัวดึงบ่ขึ้น
อาดเอาดอกใหญ่กันนะ อุ้ยขาดพี่น้อง
จิ้มเอา
ขาขาด เอากำลังขึ้นพี่น้องเห็ด
เลขตัวใดวะ
เอา มวนตะนายพี่น้องมวนกุ๊บถีบเลย
โอ้ยรูปขี้งัวได้นี่
ไล่สดมิตรดอกยังไง
พี่น้องเอ้ย แดดออกจังเห็นเห็ดพี่น้อง มาเก็บเห็ดกับสาวอีสาน มันมืดบ่เห็นเห็ดพี่น้อง แจ้งมาจังเห็นเห็นเห็ดดอกเห็ดพี่น้องนั่นดอกเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยกำลังสุบรูปพี่น้องงามงาม งามครับพี่น้อง ตอนเก็บนั่นบ่ได้ถ่ายนะพี่น้องเนาะ มีคนถือกล้องให้ นี่หมู่เพิ่นก็กำลังนั่งเก็บพี่น้องสาวอีสาน มาเก็บเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกกำลังออกครับ ช่วงนี้เห็ดปวกกำลังออกพี่น้องงานเห็ดละโงกเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องไปคลิปใหม่ต่อไปพี่น้องเนาะให้เบิ่งสาวอีสานจะได้จักดอกพี่น้อง เอ้สาวอีสาน กำลังก้มง่วงง่วงอยู่นี่ <laughs> ได้จักดอก แต่ว่าเราตาดีดีพี่น้อง โอ้
มันก็เลยดอกเสียคืองามแท้
ตายจังได้เบิ่งเห็ดแน่นั่น
เอา
นั่น
พี่น้อง
โอ้เออ ใส่
ดอกเห็ดกำลังขึ้นพี่น้อง รูปเอา เออ
ขนาดคนทองเนี่ยนะ
ใส่ดำดอก
ขนาดคนทองนี่
เออแล้วมันก็โผล่ขึ้นมาเนาะ
เนี่ย
หาหาหามันมีสุข้องอะไรเห็ดแต่ว่ามันใส่ความสามารถเอา ดอก
เหยียบพี่ใส่ลุงนิด
เห็ดกำลังขึ้นพี่น้องเลย
ดอกนึงเห็นบ่นี่
นั่นดิ
เออนั่นละเป็นขั้นเหลียวนั่น
หาแม่เฮ้ย
นี่นี่ดอกนึงร้านนี่นี่นี่ร้านนี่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 เก็บได้นี่นี่เก็บได้นี่ นี่ พี่น้องกระเบงได้ดอกเห็ดนี่
เก็บดอกนี่ก่อน
ปลายแหลมแหลมพี่น้องของที่เลยนี่ร้านนี่สองดอก
เห็นบ่
นี่
นี่เห็นบ่โอ้ยรูปขี้งัวได้นี่
ไล่สดมิตรดอกยังไง
โอ้ยรูปขี้งัวได้นี่
เก้า
โอ้ยพี่น้องว่ะ มีดขีดบ่แม่
โอ้ยดึงเอาก็ขึ้นแล้ว
ว่า พี่น้องงามครับ ดึงหญ้าออกเนี่ย
เออ
เป็นหมูเป็นหมูเลยพี่น้อง
มันหนา มันอ่อนพี่น้อง
เห็ดมันบานแล้วเนาะ เศร้าบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เศร้าบ่เห็นเสียแล้ว จะดอกงามพี่น้องช่วงนี้ พี่แม่นบนในป่าหญ้าพี่
แม่นี่อยู่บ่
มีพี่พี่พี่กำลังข้างกระตาย
ไปเก็บไปเก็บ
พี่ข้างกระตานี่พี่ออกเนี่ยนี่
ขึ้นหลายได้อเพิ่นเออ
อย่าเหยียบเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ อย่าเหยียบ
หลายคนพี่น้อง
เออนี่ดอกไงพี่น้อง ดอกไงครับพี่น้อง
บ่กินก็ได้มันดอก
ดอกไงครับพี่น้องเอ้ย ดึงเอากันนะ ดึงก็บ่ขึ้น
เอาก็มีกินตัวดึงบ่ขึ้น
อาดเอาดอกใหญ่กันนะ โอ้ยขาดพี่น้อง
จิ้มเอา
ขาขาด
ดอกจิ้มก็มีดอกจุ่มก็มีเด้
สายสันจิ้มพี่น้อง
จิ้มออกแม่
ที่อยู่เงางาพี่น้อง เงางาพี่งามครับพี่ เดี๋ยวสิเปิดทางให้ จิ้มให้พ่อพี่น้องเบื้องน้ำตัว มันซ่อนพี่น้องเนาะเห็ดปวกเนาะออกน้ำปลาหยาค่า น้ำขังคางปลายางพี่น้อง เศร้ามาบ่เห็นเนาะ พี่
ดอกนึงสิละสาวอีสานพี่น้อง
ไม่ท่านเท่าพี่น้องพอดีแกงอะไรซ้ำนี่ กันเท่าแล้วก็ล่างเมื่อยไอ้เปื่อยเนาะ
หากลับขึ้นกันไหนนุ่ม ก็ไม่ผลกันหนาเพราะท่านไหนหาอยู่สวนกัน
เป็นดึงขึ้นคานบ่ขึ้นพี่น้อง คันจิ้มเอาผลขายาวอ่อนลาด ปวดเห็นบ่
หาทั้งผลกันไอ้นมผลท่านหาเบิดอยู่
มองเดียวพี่น้อง
โอ้ยพี่
เดียวมองเดียว
เอาไปเบิดมือละ หากลับขึ้นกันไอ้นุ่ม หากลับขึ้นไปทางผลนะ ทางผีนะเพื่อนออกมาทางที่ คนสิหาไปไหน คนหาทางหลังกันนะ
โอ้พี่น้องมันดอกว่าไงพี่น้องมันเป็นนั่น มันบานเนาะ ซาซานี่ เก็บซาซานี่
บ่ อืม
พี่น้อง ดอกว่าไงพี่น้องแต่มันเป็นหมูเป็นหมู
ฝากเก็บกันพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวคนสิมาเห็น <laughs> นิสัยสาวอีสานนั่นสิล่ะพี่น้อง
พอเห็นแล้วฟ้าวเก็บบุ๊บบ๊บบ๊บเลยพี่น้องย่านคนมาหยาดเนาะ
อืมพี่น้องกี่ใหญ่ใหญ่
ตอนเที่ยงเที่ยงเนาะพี่น้องเขามาเบิ่ง กำลังขึ้นมาอีกพี่น้องตะกี้ยังไงนั่นเลย เห็นเงานมจังหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่ามันแดดแดดมันเที่ยงแล้วพี่น้องเนาะ ดูนี่ดอกได้กันโชคกันนะ ดอกนี่
พุ่นอยู่หัวเข่าเจ้า
ใส่
นั่นอยู่หัวเข่า
โอ้เต่งตัวเลยพี่น้อง
หัวเข่า
ทำไมเต่งเลยโอ้เต่งโอ้ย เปิดก็มาอีกพ่ออีกแล้ว
อืมเอาไปเบิดนี่ละ
พี่ สามดอกสี่ดอกพี่น้อง
เอาบ่ขาบ่จำซ้ำเด้นี่
อืมดอกอ้วนเนาะ
เอาไปเบิดนี่ละเบิ่งกันน่ะ
ดอกอ้วน
หาเบิ่งกันเอาไปเบิดนี่เบิ่งกันน่ะ เอาไปเบิดนี่ละ
นี่ล่ะพี่น้องเก็บมากวันนี้
ดอกงามค่ะเออเนี่ย
เก็บมากมื้อนี้ก็สาวอีสานพี่น้องนี่ล่ะพอสุบรูปนี่เนาะพี่น้องเนาะ พอสุบรูปพองะๆนี่เนาะพี่น้องพอแกงแซ่บๆหวานๆนี่พี่น้องกินเห็ดปวก
อืมพี่น้อง
ไปเก็บก็สาวอีสานมื้อเช้า นี่พี่น้องเอ้ย งามครับ สาวอีสานกำลังขูดขาพี่น้อง ขูดขาไปจะแกงเนาะบานไปน้ำเด้อพี่น้องนี่ แค่น้อยก็ค่อยบานออกเรื่อยๆได้นี่เวท
แม่นเอ้ยดอกงามค่ะพี่น้องเนี่ยเอ้ยอันซ้อนพี่น้องเนี่ย จีมันตะจียังไง
ต้นซ้อน เดี๋ยวจะนอนสิไปอีกพี่น้อง
อืม
จะนอนสิไปซ่อมมึงอีกครับ ขูดขาไปอีกก่อน
อืม
จะนอนสิไปซ่อมมึงอีกพี่น้อง เห็ดกำลังออก มาเด้อผู้ใดอยากกินแกงเห็ดปวกมาละเอียดเด้อพี่น้องเด้อ แกงเห็ดปวกเด้อ เราเห็ดพี่น้องเห็ดปวกกำลังออกหลาย เห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดสับปะปีนะพี่น้องกำลังออก
เอ้ยเห็ดคือสวยดีค่ะพี่น้องเอ้ยมีแต่ดอกสวย
งามคักตอนซ้อนครับ
เห็ดมีแต่ดอกสวยๆงามๆพี่น้องมีแต่กีพุ่นน่ะโอ้ยซ่อนกีพี่น้องมึงแน่สายอีสานนี่
แกงหวานหวานพี่น้องนี่
อืม
แกงหวานก็ยังดอก เห็ดโคนเนาะเอิ้นเนาะเห็ดโคนเนาะ โคนบ้านเฮาเอิ้นเห็ดปวกดอกจังซี่พี่น้องมันแกงหวานหวานนี่ดอกจุ่มๆสิ นี่ แกงหวานก็ยังพี่น้อง
มีแต่ดอกจุ้มจี้จีเลย
อืม
อืม
หากินยากเด้อพี่น้องเห็ดปวกก็ได้ ซื้อกะโลละสามร้อยไปดิ
แม่น
คันไปซื้อนี่สิ
มึงแน่พี่น้องโอ้ยกีหน่อยๆหนึง
คันซื้อนี่มันสิได้อยู่บ่ เบิดหลายร้อยอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย ที่ไร่นี่เป็นโลไปเด้อยู่นี่ อยู่เนี่ยประมาณสามร้อยไปเด้อยู่นี่พี่น้องเอ้ยคันซื้อนี่ พุ่นน่ะ นี่เขาไปหาเก็บเอาบ่ซื้อนะพี่น้องเนาะ
แต่ดอก แต่ดอกจิ้มจุ่ม
คันซื้อก็สามร้อยเงินบ่เด้อพี่น้องนี่ หลายบาทอยู่เดิเฮ็ดอันนี้มีราคาอยู่พี่น้อง ส่วนมากคนก็เก็บ หาขายแน่เนาะคันผู้จะเขาเจ้าบ่กินเขาเจ้าก็หาขายเก็บขายเอาเงินเนาะพี่น้อง แต่หนุ่มกับสาวอีสานบ่ได้ขายพี่น้องเอ้ยมีแต่หามากินเนาะ ก็หามากินอย่างเดียวล่ะ
ถนอมอาหารไว้
อืม หามากิน หามาหนึ่งไว้แต่แกงเนาะพี่น้องหนึ่งไว้ถนอมอาหารไว้เนาะ นี่เมื่อใดเขาอยากเขาเอามาแกง ที่ถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งของอีสานเขาเนาะหนึ่งเฮ็ดพี่น้อง ขอบคุณด้วยพี่น้องเด้อที่มาติดตามรับชมเนาะ
<laughs> งามข้างนอกอืม
อืม ขอบคุณหลายๆที่มาติดตามรับชมเข้ามาแล้วก็
อืม
กดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มด้วยพี่น้องเด้อ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มในคลิปใหม่ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเป็นหมู่กันยาวๆไปเนาะ